สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีด้วยสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเฟียสก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรคะ ไปซื้อเลยคะ
ทำไม ไม่ใช่รองเท้าโรงเรียนค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอาจจะไปโผล่โลตัสค่ะดังนั้นก็วาร์ปเลยค่ะด้านี้ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นผู้ประสบภัยรีบวิ่งมาเข้าแอร์ก่อน คนที่เหลือยังไม่มา ตอนนี้มาแล้วกับเฟิร์ส ที่เห็นใบหูเมื่อกี้คือน้องเฟิร์สนะคะ
ใช่เหรออยู่ด้วย
ทำไมเขายังไม่รีบมาอีกเขาไม่ร้อนกันเหรอ
อันไงอันไง
เอานะคะ มองว่าเขาเห็นเฟิร์ส เอาพออย่าบอกมันเห็นปะ เขาแวะกันจริงๆด้วยค่ะ ไหนพี่เอาไหน
ไม่มันต้องไปแล้ว
ฮะ เขาต้องแลกอะไร เฟียไม่ชอบตัวนิ่มๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่ชอบตัวนิ่มๆไม่ใช่เหรอ
ตังก็เดี๋ยวไปแลกเอาตังโอเคแค่
ไหนตัวอะไรคะ ตัวอะไรอ่ะ นกเหรอ
ไม่ใช่ตัวน้อง
นี่นักเรียนเป็นแบบไอ้นี่โต
อันนี้ไซส์ใหญ่นะ 42เนี่ย33
เป็นแบบโตดู เดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรแบบอันนี้คือรองเท้าอะไร
นักเรียนคัชชา
กับเล็กไปไอเบอร์
อันนี้ไซส์อะไร
เฮ้ยไม่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวลองจุดรองเท้ามาเป็นใส่อะไร
26 ใหญ่ไปเนาะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้26
ไม่
แล้วต้องเอา20ใหญ่ไปจะนี่เบอร์อะไร27เหรอ นี่28 ต้อง 27 เนาะ
พอดีไหม
ต้อง27 27ต้อง27
พอดี 27
สรุปเอาอะไร อันนี้28ไม่ใช่เหรอ แล้วสรุป28ได้ไหม
28ยังไม่ได้สีขาว
อันนี้ใหญ่ไป
หนึ่งทำพลา
ไม่ต้องซื้อรองเท้านักเรียนกับพละไม่ใช่เหรอ
อ่ะข้าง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 
ไม่ต้อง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 
เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ข้างนี้ลูก
พอดีไหมคะ
เอออันนี้ 27อะพอดีเออสวยมากลูก
สวยไหมคะ
ไม่น่ารัก
มา
ใส่รองเท้าเองเป็นไหม
อันนี้ได้แต่ว่าสีดำมันไม่เจอ
ใส่รองเท้าเองเป็นไหม
อันนี้ได้
ชอบกัชช่าเหมือนกัน
29 39ใหญ่ไหมบอก
โอ้ใส่39เลยเหรอ พี่แหม่มก็ ไซส์ผู้ใหญ่ 40แล้วนะ
38ป่ะ หนู38ป่ะ
ปกติใส่อีแต่ไซส์อะไรล่ะ
ไม่รู้
ลองเลยลองเลย
38 แน่เลย โอเคไม่ใช่ละ
36หรือเปล่า34 36
เอา
37สรุปเอา37 38
เอาคู่
ไหนดูตรงนี้อ่ะ
ที่บ้าน 37 38คุณถามแม่
เออเดี๋ยวได้อยู่
กระดาษก่อนมีเปล่าวะ มันมีกระดาษ
37ดิแล้วหลานได้
ได้แหละ
Care Bear จ้าเออรู้แล้วเห็นแล้ว
พ่อบอกว่า6เหรอ ไหนอ่ะ
ได้ Care Bear
กระเป๋า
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 ไม่ได้กระเป๋าเขาเรียกถุงหูหิ้วพลาสติกนะ
กระเป๋ามันก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันมันแบบว่ามัน
วุ่นวายมากซื้อเสื้อผ้าเด็ก
ก็หิ้วได้เนี่ย
ต้องขอใบอะไรตรงกำกับภาษีอะไรตรงนี้ไปเบิกอุ้ยว้ายถ่ายติดนะจ๊ะ
ปิดเลยไอ้ดอกไม้น่ะ ปิดเลย
คือ เฮ้ย ลืมไปแล้วว่าแต่ก่อนตัวเองก็ซื้อวุ่นวายมากใช่ไหมวุ่นวายไหมกว่าจะได้แต่ละคู่ <laughs> แล้วได้มีชุดยังมีแล้ว อย่า นี่ ชาข้าวหอมหวานน้อยไข่ดี ชอบมากร้านคอลลาเจนอะไรสักอย่างนะ อะไรนะเฟิร์ส
อะ
อะไรนะ <laughs> คนเยอะว่ะ
อะ อะไร
<laughs> พูดอยู่ไทย
ทำไมพูดเบายังไง
เฮ้ยคนเยอะไงเขินไงกลัวติดคนอื่นอยู่
ไม่มีใครข้างหลังเลยแต่ข้าวเหนียว
เมื่อกี้ติดอยู่ติดคนอื่นอยู่ หอมหอมหวานน้อยอร่อย สดชื่น กินตั้งแต่ช่วงลดน้ำหนักแรกๆอุ้ยพูดไหมคะลดน้ำหนักแรกๆ
จุ๊บมา Oh my god
งานยังแบบ
ลองทำดูดิ ใส่น้ำซุปกับไอเนี่ยอร่อยมากเลยมันก็อร่อย
ข้าวต้มเหอะ
มันคือข้าวมันไก่
กินข้าวต้มเหมือนกัน
ของเฟียสของเผ็ดของเฟียสก็อร่อยมาก
อ้าวไม่เห็นคุกอ่ะ
ลอง หนูกินต้มไปเฉยๆแต่หนูไม่ราดเนาะโอเค
จริงๆมันผัดไทย50 บาท นู้น70อย่างหมูเฉยๆ50เราใส่ไข่ด้วยลูกหนึ่ง70คุ้มไหมเนี่ย อร่อยปะ ใส่ถั่วเพิ่มมา ไม่มีผักอ่ะ กินไปแล้ว
ทำไมน้ำซุปเนี้ยเขาชอบออกกลิ่นอย่างเงี้ยเนาะ
ลดน้ำหนักไปกินแต่ของอ้วน เส้นผักแบบโปรตีนไม่มีเลยวะเนี่ย เทไปเถอะเทไปเถอะเทไปเถอะอย่างเงี้ยเทไป
ทำไมอ่ะ
เลย เทก็มี
หนูขี้เกียจกลัวหกไง
เฟียสเฟซกินอะไรคะ
โอ๊ยกินอะไรอ่ะจ้าเอ๋
เฟซกินอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่
โซทู
กระเป๋าสวยเจอได้อะ
เฮ้ยแต่ก็
รูปเฟตตี้ด้วย
นี่ก็โชว์จังเลยเนี่ยถุงอะ
ซื้อมาจากแบรนด์อะไรนะ
เฟิร์สโดนแน่
มีผงอ่ะ
โดนแย่งแน่
ไม่เห็นอ่ะ
คือเป็นไฟ
อะไรอ่ะ
รสชีส โดนแย่งแน่ งอแงแล้วงอแงร้ายนะ เท้าเลอะรองเท้า เราก็ เลยมาตลาดนัดแถวบ้านเนี้ย ชาไข่มุกเยอะ แต่นี้ไม่ใช่ของเรานะคะ มีนางเด็กนี่มันลกอยากกิน แล้วก็พี่สาวของ <sighs> บ๊ายบาย ตอนนี้ <coughs> 6 โมงกว่านะคะ เราก็วางมา ปั่นจักรยานเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็มาที่สนามเด็กเล่น <laughs> ถ่ายติดแต่เพจเฟียสไม่เห็นเลยเนี่ย ทำดีๆเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเอา เดี๋ยวสักพักก็คงกลับบ้านแล้วแหละ <laughs> เตรียมตัวกลับบ้านนะ โอเคไหม โอเคไหม
ไม่
อยู่คนเดียวนะไปแล้ว
โอเค
บ๊ายบายดิ
ไปก่อน
บ๊ายบายหันทางนี้ดิ หันทางนี้ บ๊ายบาย เนี่ย บ๊ายบาย